ว่าผู้อำนวยการนะครับจะมีการทำการทดลองอะไรบนเวทีนะครับ จะเป็นการทดลองอะไรที่ตื่นเต้นหรือเปล่านะครับ
ตื่นเต้นแน่นอน วันนี้นะคะกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์เต็มที่แน่นอนทั้งวันนะคะจากวิทยาศาสตร์เสร็จเมื่อวานนะคะ
ครับผมต้องเสร็จเมื่อวาน
หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในนามคณะกรรมการจัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2565 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้ เนื่องในวันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี รัฐบาลได้กำหนดให้เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ สถาบันการศึกษาทุกระดับได้ดำเนินการจัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ขึ้น เพื่อเทิดพระเกียรติแด่องค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และเพื่อเป็นการกระตุ้นการเรียนรู้ การแสดงความสามารถทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของนักเรียน รวมทั้งเป็นการส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรง จากการศึกษาเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ดังนั้นกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย จึงได้จัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2565 ขึ้น ระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคม ถึง 18 สิงหาคม 2565 โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. กิจกรรมตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 2. กิจกรรมตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สายวิทย์และสายศิลป์ 3. กิจกรรมวาดภาพในหัวข้อ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในอนาคต 4. กิจกรรมโยนไข่เชิงวิศวกรรม 5. กิจกรรมแข่งรถกระดาษ 6. กิจกรรมฐานการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ณอาคาร 7 ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ได้รับความร่วมมือจากคณะครูและนักเรียนเป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญ ดร.สุมนา พิกุลวงศ์ ประธานในพิธีกล่าวเปิดงานค่ะ
ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูอาจารย์ทุกท่าน และสวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคน ไหนขอฟังเสียงหน่อย สวัสดีค่ะ เขาบอกว่านักเรียนม.ต้น ของฤทธิยะวรรณาลัยเนี่ย เป็นคนที่มีระเบียบวินัย ยิ่งเวลาวันนี้ใส่ชุดลูกเสือแล้วเนี่ยยิ่งต้อง มีระเบียบมากยิ่งขึ้น ขอฟังเสียงระเบียบหน่อยสิ ถ้านิ่งไม่พอแสดงว่ายังไม่มีระเบียบม.1 ยังไม่นิ่ง วิทยาศาสตร์คือชีวิต ชีวิตเราคือวิทยาศาสตร์ ถ้าเรา รู้จักวิทยาศาสตร์ เราจะเข้าใจชีวิต ดังนั้น วันนี้ต้องขอบคุณทางกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ที่ได้จัดกิจกรรมมากมาย ในขณะที่หัวหน้ากลุ่มสาระ รายงาน พอมองเห็นความตั้งใจของลูกๆที่ตั้งใจฟัง ว่าทางโรงเรียนนั้นได้จัดกิจกรรมอะไรบ้าง และเราได้เข้าร่วมทุกกิจกรรมไหม ทุกเวทีไหม นะคะ เพราะว่าความสำคัญของ กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ เป็นเรื่องหลัก ที่จะเอามาใช้พัฒนาประเทศชาติ เราคือกลุ่มเป้าหมายที่จะเป็นคนรุ่นต่อไปที่จะดูแลประเทศ นะคะ ถ้านักเรียนให้ความสนใจสิ่งที่ได้ก็จะได้กับตัวเราเอง นะคะ จะเห็นได้ว่าทางกลุ่มสาระนั้นได้จัดกิจกรรมหลากหลายมาก และวันนี้ก็คิดว่าลูกๆทุกคนนั้นจะได้โอกาสที่ดี นะคะ ที่จะได้ศึกษา ข้อมูล ศึกษา ความรู้และนำไปใช้ในชีวิตจริง ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่จะมาช่วยในการเรียนรู้ นะคะ อย่างที่ท่านหัวหน้ากลุ่มสาระ ได้รายงาน ถ้าเราอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือ เอาวิทยาศาสตร์มาใช้ในชีวิตประจำวัน เราต้องเป็นเด็กที่ช่างสงสัย ช่างสังเกต คนที่สังเกตเยอะ มีข้อคิดในความสงสัย คนเหล่านั้นจะไปค้นคว้า หาคำตอบ พอค้นคว้าได้ ก็จะเป็นความรู้ ที่มาประดับ ตัวเองเป็นอาวุธ ที่จะเข้าไปแข่งขันกับคนอื่นได้ นะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับคุณครูทุกท่าน โดยเฉพาะทางกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ที่ได้ทุ่มเท นะคะแล้วก็ตั้งใจ จัดกิจกรรม นะโดยความร่วมมือของคุณครูทุกกลุ่มสาระที่เกี่ยวข้องนะคะพี่ๆที่มาช่วยทำงานนะเพราะฉะนั้นน้องๆที่อยู่ม.1 ม.2 ม.3 ก็ต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ขอให้กิจกรรมในสัปดาห์วิทยาศาสตร์นั้นดำเนินไปด้วยดีแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการนะให้นักเรียนทุกคนได้นำความรู้นำประสบการณ์ที่ได้รับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตนเองและประเทศชาติสืบไป นะคะขอเปิดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ณ บัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แห่งชาติกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ
ขอ
เราต้องเตรียมความพร้อมนิดนึงนะครับใช่ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
เวลาเตรียมพร้อมนิดนึงค่ะ
ผู้บริหารต้องถอยมานิดนึงนะครับ
ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีไฟด้วยคุณมูล โอ้โห
นี่เป็นไฟจริงนะครับคุณหญิงครับ
ใช่แล้วค่ะไฟจริงค่ะร้อนแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
รอสัญญาณพร้อมกันนะอย่าเพิ่งจุดนะคะรอสัญญาณพร้อมกันนะคะ
ตอนนี้เรากำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะครับในการที่จะเปิดวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติปีประจำปี 2565 อย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
10 10
9 8 7 6 5 4 3 2 1
8 7 2 1 0
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
และมีตามต่อมาด้วยเครื่องบินของเรา
โอ้เครื่องบินบินอีกแล้วนะครับ ระวังหัวกันด้วยนะครับ
นักบินของเราสองลำนี้นะคะนักบินของเราสองคนได้แก่นายปาริวัฒน์ลือนามม.6
ครับผม
4และนายสิทธิพงษ์คงชัยม 5/16 ค่ะฝึกซ้อมโดยครูสมชัยรื่นวาดทรัพย์นั่นเองค่ะ
ครับผมและเครื่องบินนี้ก็ใช้ความรู้หลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับที่มาประยุกต์ใช้นะครับทำให้เครื่องบินสามารถที่จะร่อนได้นะครับ ถือได้ว่าเป็นการนำความรู้นะครับมาสร้างเป็นเครื่องบินจริงๆนะครับในการบินตัดแถวและปล่อย glitter ด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดของเราอย่างเป็นทางการในวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
รับทุกคนนะครับที่นายปฏิภาณคงจิตมั่นนะครับนักเรียนมัธยมศึกษาที่6/4หรือไวรัสเรียนครับ
และพี่แบคทีเรียโกนางสาวพิชามูลแร่พลชัยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3วันนี้ที่เราได้รับกับน้องๆมาต้นกันละค่ะ
ยินดีต้อนรับน้องๆม.ต้นนะครับเข้าสู่งานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2565 ครับพี่โตครับ
ใช่แล้วค่ะ
เอางี้ดีกว่าเรามาวันนี้เรามีกิจกรรมเยอะจริงๆนะครับเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกกันก่อนนะครับคือการถามคำถามเกี่ยวกับวันวิทยาศาสตร์ของเรานะฮะ คำถามแรกนะครับโอเคเราไม่รอช้าเลยเราคำถามแรกเลยคำถามแรกนะครับวัน ขอให้ครับบิดาวันวิทยาศาสตร์ คือ ใคร
ใครรู้นะคะรีบวิ่งออกมาเลยค่ะแล้วก็ตามเพียงคนแรกแล้วกันเลยที่วิ่งออกมา
มีไหมครับใครรู้ไหมครับบิดาวันวิทยาศาสตร์ไทย คือใครตอบมาแล้ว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  น้องชื่ออะไรครับ น้องชื่ออะไรครับ ชื่อวุฒิมอะไรครับม.1/1พี่โต และพี่จะทวนคำถามให้อีกหนึ่งรอบ ว่า บิดาวันวิทยาศาสตร์ไทยคือใคร
สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
โอ้โหถูกต้องครับ มากเลย เรียกว่าคำถามแรกมาก็เก่งแล้ว ใคร คือใครครับ
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะหรือรัชกาลที่ 4
รัชกาลที่ 4ถูกต้องรับของรางวัลข้างๆได้เลยฮะ เรามาเริ่มกันที่คำถามที่สองอย่างรวดเร็วเลย
เรามาตอบคำถามที่สองค่ะคำถามที่สองนะคะมีอยู่ว่าประวัติความเป็นมาของวันวิทยาศาสตร์เนี่ยคืออะไรคะมีใครรู้ไหมคะรีบวิ่งออกมาเลยค่ะ
ประวัติความเป็นมาของวันวิทยาศาสตร์ไทย มีใครรู้ไหมครับ
น้องย่อก็ได้ค่ะ
มีไหมเอามาแล้ว ชื่ออะไรครับ
คุณค่ะ
เจ้าคุณยูมอ
ค่ะ
อะ นะฮะ1/1อีกแล้วม.1เก่งมาก พี่จะโทรมาถามให้อีกรอบนะครับความสำคัญของวันวิทยาศาสตร์ไทยคืออะไรครับ ขออีกทีหนึ่ง
เป็นวันที่รัชกาลที่4ทอดพระเนตรถึง โรงเรียน
ถูกต้อง ครับ ด้วยโอเค น้องๆเนี่ยชอบคือทำไมเนี่ยมันถึงระเบิดได้ เดี๋ยวเรามีคำตอบให้อย่างแน่นอนครับพี่ปอ
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชมโชว์สุดพิเศษจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหน ต้องขอเสียงปรบมือให้กับ
โจ
ระเบิด อะไรล่ะ
เสียงอะไรนะ ผู้นาย
เสียงระเบิดเมื่อกี้
ว่าไง ได้ยินไหม เสียงระเบิดเมื่อกี้เกิดจากที่ไหนนะ
เสียงระเบิดเมื่อกี้มันดังมากๆเลยเราคิดว่าระเบิดน่าจะมาจากตรงนี้นะ
ดูนี่สิเราเจอเปลือกไข่และไข่ขาวเต็มไปหมดเลย
อุ้ยข้ามไข่ ก็แสดงว่า
คนร้าย
จะต้องมีคราบไข่ขาวติดอยู่แน่ๆ
แต่เดี๋ยวกันสิ ตอนเนี้ยคราบไข่ขาวมันทั้งจางมันทั้งใสมากๆนะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงกันล่ะว่าใครจะมีคราบไข่ขาวติดตัวอยู่
นั่นสิ
ไม่ต้องห่วง ฉันมีน้ำยาพิเศษอยู่มันจะช่วยเราพิสูจน์ได้ว่าใครมีคราบไข่ขาวติดตัวอยู่ เอาล่ะ พวกนายสงสัยใครกันล่ะ
ฉันคิดว่านะ ผู้ร้ายอ่ะจะต้องเป็นหนึ่งในพวกเรานี่แหละ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ฉันนะ
งั้นพวกเรามาพิสูจน์กันดีกว่า ทุกคนครับมาช่วยกันดูหน่อยช่วยกันตามหาคนร้ายว่าใครมีคราบไข่ขาวติดอยู่ คนที่หนึ่ง โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ คนที่สอง
น้ำยาวิเศษน้ำยาวิเศษ
คนที่สาม เอาละครับทุกคน มาดูกันดีกว่า คนที่หนึ่ง
คนที่หนึ่งไม่มีคราบ ไม่มีสี แสดงว่าไม่มีคราบไข่ขาวติดอยู่ แสดงว่าคนที่หนึ่งไม่ใช่คนร้ายโอ้โล่งอกไปเลย
แล้ว
คนที่สอง
เดี๋ยวไอ้นี่มันจะลื่นไหมล่ะไข่ขาวหกอยู่ที่พื้นขนาดนั้นอ่ะ
คนที่สอง ไม่มีคราบไม่มีสี แสดงว่าก็ไม่ใช่คนร้ายคนที่หนึ่ง หุยแน่นอนอยู่แล้วว่าฉันบริสุทธิ์ไง คนสุดท้าย ดูสิ เฮ้ย คนสุดท้ายมีคราบมีสี แสดงว่าเป็นคนที่มีคราบไข่ขาวติดอยู่
ไม่จริงนะ
แสดงว่านายเป็นคนร้ายยังไงล่ะ
ตอนฉันจุดระเบิดฉันก็ว่าเช็ดดีแล้วนี่นา
ได้ยังไงอ่ะ
เป็นไปไม่ได้พวกนายทำให้คราบไข่ขาวมันเปลี่ยนสีไปได้ยังไง
นั่นสิฉันจะตอบข้อสงสัยของนายเอง การที่ทำให้คราบไข่ขาวเปลี่ยนเป็นสีได้ ก็เพราะว่าสารละลายไบยูเลตของฉันยังไงล่ะ เพราะว่าเจ้าสารเนี่ยมันเป็นการส่วนผสมของคอปเปอร์ซัลเฟต ไฮดรอกโซเดียมไฮดรอกไซด์และเมื่อสองสารนี้รวมกัน ก็จะเกิดเป็นคราบสีม่วงยังไงล่ะ
นี่สินะคนร้ายจับมาส่งให้ตำรวจเลยดีกว่า
แต่เดี๋ยวก่อนสิ แล้วเสียงระเบิดนายทำได้ยังไงอ่ะ
เออนั่นสินายทำได้ยังไงอ่ะ
อ๋อเทคนิคนั้นอะง่ายมากๆนั่นก็เพราะว่าข้อในปี๊บน่ะฉันได้ทำการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือไว้เป็นจำนวนมากทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าแอลกอฮอล์เมื่อติดไฟก็จะเกิดการเผาไหม้อย่างรุนแรงใช่แล้วผมจะทำการบรรจุแอลกอฮอล์ไว้ในปี๊บและทำการจุดรูเอาไว้ตรงปี๊บนี้และนี่ก็คือปืนไฟที่ผมใช้ทำการจุดแอลกอฮอล์ข้างในเมื่อผมทำการจุดไฟตรงบริเวณนี้แอลกอฮอล์ที่อยู่ภายในปี๊บก็จะเกิดการติดไฟแล้วก็จะดันฝาปี๊บให้ดันขึ้นมาจากภายในก็จะเกิดเป็นเสียงระเบิดแล้วก็ประกายไฟเหมือนที่ทุกคนได้เห็นในเวทีเมื่อกี้เลยนะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ครับก็จากที่น้องได้เห็นพี่ๆแสดงไปนะครับน้องจะเห็นว่าวิทยาศาสตร์นั้นสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้และน้องๆต้องใช้ถูกวิธีด้วยนะครับวันนี้พี่ๆขอจบการแสดงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับสายโชว์ด้วยครับ
Bis mi wasabi ba sa sa ba ba bam bam ba sa bi me si ba ba si bis mi wasabi. Stop! Call your mama. Run! Tell her I'm a No, my killer girls are coming. If you want how you're done, I'm gonna eat you. Gonna beat you like a drum. Gonna chew you like some gum. Go and tell her who I am, baby, call your mom. Bam, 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 ba, ba. Bam, bam, ba, ba, bi, me, bi, ba, ba, bi, bi, me, wa, ba, bi, ba, sa, sa, ba, ba. Bam, bam, ba, ba, bi, me, bi, ba, ba, bi, bi, me, wa, ba, bi. Stop! Hold the trigger! What? My horn is bigger! I win! I love my figure, figure. I grew a thicker skin. I'm gonna eat you. Gonna beat you like a drum. Gonna chew you like some gum. Go and tell her who I am, baby, call your mom. Bam, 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 ba, ba. Bam, bam, ba, ba, bi, me, bi, ba, ba, bi, bi, me, wa, ba, bi, ba, sa, sa, ba, ba. Bam, bam, ba, ba, bi, me, bi, ba, ba, bi, bi, me, wa, ba, bi, ba, sa, sa, ba, ba.
We are beautiful. We're unstoppable. We are powerful. You can't hold us down. We are beautiful. Oh, we've been through it all. We are powerful. You can't hold us down.
Oh, got my cool kicks on. Bangkok is the place to be, yeah. Got no rules, and I'm feeling right. I'm gonna rule tonight. Come through. Uh-oh. We're gonna let it up, we're gonna let it up, alright. We're gonna turn it up, we're gonna turn it up this time. Got no rules. If you're feeling nice, I won't tell you twice. Come through.
Oh, yeah. Lift me up with that old school magic. Whatever you want, girl, let's make it happen. Lift me up with that old school classic, yeah. Oh, I got to get the feeling. We are beautiful. We're unstoppable. We are powerful. You can't hold us down. We are beautiful. Oh, we've been through it all. We are powerful. You can't hold us down. Oh, got my high heels on. Notorious is the way to be, yeah. Got no food, but I'm feeling like I'm gonna kill it tonight. Come through. Oh, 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 yeah. Lift it up with that old school magic. Whatever you want, girl, let's make it happen. Lift me up with that old school classic, yeah. Oh, I got to get the feeling. We're gonna let it out, alright. We're gonna turn it up, we're gonna turn it up this time. Got no rules. If you're feeling nice, I won't tell you twice. Come through.